สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง
ตา Channel ค่ะ
ตาล Channel ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมากิน
ก๋วยจั๊บยวนโดย
ยวน
มีหมูยอนะคะ
ที่
หมูยอที่
เราเพิ่งขายไป
เราลงขายไป
ใช่
ใช่ไหมเมื่อคลิปที่แล้ว
ใช่ใช่ เพราะว่าเราจะมา
โอ้ยอร่อยมาก
ทำให้เห็น
มันก็จะมีเสียงแทรกซ้อนนิดนึงนะคะทุกคน
ก็จะมีเสียงแทรกนิดนึง
<laughs> จะได้พูดไหมก็คือเราจะบอกว่ามันสามารถทำได้หลายอย่างมากๆแล้วก็คือคุ้มด้วย80 บาทอะแบบทำได้หลายอย่าง
อืมหมูยอเหนียวนุ่มนะอร่อยดีอ่ะ
ใช่
ก็อย่าเพิ่งจะไปอันนั้นนะคะเพราะว่าจะมีเสียงแบบซอดออกมานิดนึง
ขอพริกหน่อยเอ้ยเดี๋ยวเราชิมแบบไม่มีพริกกันแล้วกัน
โอ้ยกระเด็น
อืมอร่อยอ่ะ
เมื่อกี้เสียงใครสตาร์ทเครื่องอะ
อืม เอ้ยอันนี้อร่อยจริงอ่ะ
หมูยอไปดูได้นะคะ80 บาทค่ะ
อร่อยจริงค่ะทุกคนอร่อยมากๆไม่ได้โกหกเลยอันนี้พูดจริงๆอ่ะจากใจ ก็คือปรุงแบบไม่ใส่พริกอ่ะก็อร่อยแล้ว
ใช่ไหม ถ้าอยากได้แบบรสชาติที่แบบเผ็ดมานิดนึงก็
ก็เติมพริกหน่อย
โอ้โห มือจับนิดเดียวอ่ะ
อืม
ใส่พริกแบบ
อืม อันนี้คือหม้อใหญ่มาก
รสชาติแบบเข้มข้นมาก
กินกันกี่คนอะ หม้อใหญ่ขนาดนี้
3 คน
แสดงว่าไม่ใช่แน่
โอ๊ยกัดปากตัวเองอะ
อืม
กินกันไม่แบบไม่คุยกันเลยอะ
อร่อยอ่ะรีบกินก่อน ฟังเสียงกินนะแบบ หน้าเลยอร่อยมากเลย
พูดเป็นเส้นเหนียวนุ่มอะไรนุ่ม
คิดว่าวันนี้จะหมดไหมเนี่ย
อาจจะ
แต่วันนั้นก็ ถาดยังใหญ่ยังหมดเลยนะ
หอยลายอะเหรอ
ใช่
อ่ะถ้าอยากรู้นะคะ เข้าไปในช่องของเรานะคะ
ผัดหอยลายถาดเต็มถาดใช่ป่ะ
โอ้โห
หมดอ่ะ
ผัดมาม่าหอยลาย
เออผัดมาม่าหอยลายนะ เปลี่ยนเป็นหมูนุ่มจังเลยปะ
อาจจะแต่หนูว่าแบบเป็นกระดูก
มันไม่เข้ากันเนาะ
แต่หนูว่าเป็นกระดูกหมูแบบ
มันเข้ากันกว่าใช่ไหม
ใช่ อยู่กับคน
กดยัง
อืมมีด้วย
ใครเอาเส้นไปหมดเนี่ย คนแถวนี้แน่ๆเลยอ่ะ
อร่อย
เห็นแบบปูนเลยอ่ะ เป็นไงคะ
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนก็ต้องกินให้ตัวกลมเลยเนาะ
ไม่เห็นคุยกันบ้างเลย
ถึงจะอิ่ม มันอิ่มเร็วอ่ะอันเนี้ยใช่ไหม มันเป็นเส้นใช่ไหม
ไม่นี่ว่ามันเป็นน้ำอะ
อืม
ตอนแรกอะเห็นว่าน้ำเราอะ
เออใช่มันเต็มใช่ไหม
เต็มหม้อเลย
ตอนที่ทำมันเหรอ
ที่หัวเราะนี่คือ
ขอบคุณค่ะ
เขาดูละครไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ากินแล้วแบบหัวเราะ ละครแบบตลกมาก คืออะไรอ่ะ แบบสมัยโบราณอ่ะ
ตุ๊ตู่ ตู่ โอ้ยล้นถ้วยแล้ว
เจ้าตู่ ถ้าเราใส่แบบนั้นมา แล้วแบบมาทำคลิปได้ไหมอะ
ได้ แล้วเราจะกินอะไรอะให้มัน
ฟันดาบไง แล้วก็เอาดาบมาคนละเล่ม
แล้วก็ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายฟันดาบไง
อาวุธของเรา กินไม่ได้อ่ะ
ดีไหม เปลี่ยนแนวอ่ะ
โอ้ย
อืม เอาซะแบบเพื่อนๆอยากกินเลยอ่ะ
มันต้องมีมันแทรกมันจะแซ่บ อืม
อร่อย
เพราะมันจมปาก
สดน้ำหน่อยนะ
ถ้ามันอิ่มเลยวะ
น่ากลัว
แซ่บ
น่ากลัว
อือหือ อืม
แล้วต่อไป เราจะพัฒนาเป็น ASMR แล้วกันเนาะ คงจะแบบดีมาก
ลุยต่อ
ทุกคนแบบเอาให้ทุกคนแบบ เห็นกินก็คือต้องโทรสั่งเลย
ขนาดนั้นใช่
จะพยายามทำให้ได้
หมูยอซื้อร้านไหนคะ
ที่ร้านเรา
ร้านพัชชาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าติดต่อที่เราได้เลยนะคะ
เห็นแบบ
พอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วค่ะ
เห็นแบบซดแบบ
พอแล้ว
อร่อยอร่อยมาก
รู้สึกว่าเหมือนจะใกล้อิ่มละ แต่ว่านี้จะไม่หมดหรอคะ
แล้วแบบว่า หม้อใหญ่แค่ไหนก็นี่ก็จะหมดแล้วนะคะเนี่ย
ค่ะแล้ววันนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจ
หมูยออุบลนะคะ ก็สามารถนี่เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อจะขึ้นให้นะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บายค่ะ